สวัสดีครับผม Jord Seaman ครับ นี่เป็นตอนสุดท้าย แต่งหล่อต่อเรือครับเป็น Quintech ห้าสองศูนย์ Dolly Brush นะครับดูซิว่ามีอะไรบ้างที่ใส่เข้าไปเติมแต่งเข้าไปตกแต่งสวยงามไหมมาดูกันครับ ดูจากภายนอกไปหาภายใน จากหัวเรือเลยนะครับ นี่ก็คือรางสมอนะครับรางสมอที่ปรับองศาได้มี roller สองตัวถอดร้อยเชือกได้นะครับถอดร้อยเชือกได้นะครับ แล้วก็ ใส่ก่อนนะฮะ โอเค แล้วแล้วตรงนี้ก็ roller ร้อยเชือกไปนะครับไปที่ผูกที่ cleat นะเห็น cleat นะฮะ ผูกเชือกสมอ นะฮะแล้วสมอนี่มีโซ่นี่ก็กันกระแทกโซ่ก็ปูยางกันลื่นกันกระแทกมาถึงปลายนะครับ แล้วสมอนี่ก็ค้างได้เลยนะไม่จำเป็นต้องเก็บเวลาย้ายหมาย เอาละครับ ก็จาก ปากเป็ดหรือกันวานก็มีราวนะฮะให้รับโค้งกับเรือสวยงามนะครับโดยที่เราปูยางกันลื่นตั้งแต่หัวเรือยันท้ายเรือบนกาบเรือตลอดเลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นไฟฮะไฟ navigator ไฟเดินทางข้างนี้สีแดงฝั่งโน้นก็สีเขียวนะครับ นะฮะหลังคาผ้าใบเดี๋ยวนี้ออกแบบรุ่นใหม่สวยนะครับ ข้างล่างข้างบนคนละสีละ ภายนอกก็พอประมาณนี้นะครับ นี่กราฟิกออกแบบให้คล้ายๆกับของ Quintech เขาละ เอาละครับมาดูข้างหลังหน่อยข้างหลังมีอะไรบ้างหลังเรือนะครับท้ายเรือเนี่ยครับ
เดิมๆท้ายเรือไม่มีอะไรเลยนะครับ เรียบเราก็เสริมแพลตฟอร์มขึ้นมาทั้งซ้ายและขวา เพื่อง่ายต่อการใช้สอยทำกิจกรรมต่างๆทางน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดตั้งบันไดขึ้นลงง่ายสะดวก แม้กระทั่งตรวจเช็คเครื่องยนต์เรือก็ออกมาตรวจเช็คได้ง่ายนะครับ
เรือเดิมๆลำนี้นะครับ transom ยี่สิบ นิ้ว แต่เราเสริมมาเป็นยี่สิบห้านิ้ว แล้วก็ทำคอกกันคลื่นนะฮะกันน้ำเข้าเรือ คอกล้อมรอบเป็นสี่เหลี่ยมหักมุม เฉียงสี่สิบห้านะครับ นะครับ เอาละครับผมเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ฝั่งซ้ายมือจากห้องเหยื่อเป็นอันนี้นะครับ เรามาดูกันซิว่าระบบห้องเหยื่อเป็นสองระบบเป็นยังไง นะครับ นี่ หัวใจของห้องเหยื่อเป็นก็คือต้องมีดึงน้ำ สะอาดสะอาดอุณหภูมิคงที่ของห้องเหยื่อเป็นก็คือปั๊มเนี่ยแหละครับ อันนี้สำหรับเรือจอดลอยลำหรือทิ้งสมอนะครับส่วนอันนี้ตอนเรือวิ่งครับเวลาเรือวิ่งเนี่ยนะฮะดูใต้ท้องเรือนะ น้ำมันจะเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็ดันขึ้นมา เข้าไปในห้องเหยื่อเป็นเหมือนกันนะครับ เอามาดูข้างขวากันบ้างครับ ข้างขวาอันนี้เราเสริม support ของ sounder หัวแร่ sounder นะครับ เครื่องยนต์ก็ เก้าสิบ four stroke ของ Suzuki ตัวใหม่นะครับ เป็นเครื่องหาง ยี่สิบห้า นิ้วแล้วนะครับ มาดูด้านขวามือกันบ้าง อันนี้ขวามือก็คือบันไดขึ้นลง เวลาเราเล่นน้ำหรือยังไงเราก็สะดวกดีนะครับทำธุระ ท้ายเรือนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นที่ หายใจของถังน้ำมันนะครับ มาโผล่ตรงนี้แล้วก็มี มีอะไรใต้นี้กันน้ำเข้านะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมีท้องช้าง ถ้าเกิดน้ำเข้าเราก็ถอดมาระบายน้ำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นครีตสมอนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟ ไฟสมอ ไฟจอดนะครับ หรือไฟเดินเรือก็ได้ เอาละครับ ผมจะพาขึ้นชมข้างบนนะครับ สูงหน่อยนะครับอ้าว พอสะดวกดีนะครับ เอาละครับ ขึ้นมาแล้วครับ เรามาดูตั้งแต่หัวไปท้ายอีกเหมือนกันนะครับ มาดูเลยที่หัวเรือเป็นยังไงครับ นี่ครับจากหัวเรือนะครับ ที่เราแนะนำกันเมื่อกี้นะครับ ปูยางกันลื่นนะครับ นี่ครีตที่ผูกสมอหัวเรือนะครับ แล้วก็ราวกันตกกันเสียวนะครับ นั่งได้ที่หัวเรือนี่นั่ง ดื่มเล็กๆน้อยๆได้นี่ช่องนี้ก็เป็นช่องสมอนะครับ ช่องเก็บสัมภาระต่างๆ เก็บเชือกเก็บสมอเก็บอะไรได้เป็นห้องที่กว้างนะครับ นะฮะแล้วก็พื้นนี่ก็ปูด้วยยางกันลื่นนะครับ ถือว่าเป็นเรือที่น่าใช้อีกลำหนึ่งนะครับ มีเบาะนั่งด้านหน้านะครับ เอาละครับ ผมจะพาดูรอบๆลำภายในนะครับ อันนี้ก็เป็นตะข่าย เก็บของเก็บเสื้อชูชีพ เก็บอะไรนิดๆหน่อยๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องช่องอเนกประสงค์ซ้ายขวามีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาเราก็มีช่องอเนกประสงค์นะครับ นี่ครับ นะฮะจากหัวเรือมาเลยนะครับ จะมียางปูกันลื่นที่กาบเรือนะครับกาบเรือนี่ก็กว้างนั่งได้สบายนะครับ แล้วก็มี มีที่ปักคันนะข้างละสามชุดรวมทั้งหมดหกชุดมีที่พักเหยื่อจิกพักขวดพักกระป๋องได้ด้วยนะครับ อ่า นะครับถอดมาใช้งานก็ได้นะฮะ เป็นเป็นแก้วอเนกประสงค์นะครับนะครับ อ่าโอเค นะฮะด้านหลังมีอะไรบ้าง นี่ครับกว้างนะครับเรือนี้กว้างสองเมตรสิบ มีเบาะนั่ง สองสาม คนได้สบายครับนอนก็ได้นะครับตอนนี้นอนก็ขยับเขียงหน่อยนะครับก็นอนได้แล้วหมุนเขียงไปข้างหลังก็นอนได้แล้วครับ อันนี้ก็ข้อกันคลื่นที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่เป็นห้องเหยื่อเป็นนะครับ ห้องเหยื่อเป็นนี่สองระบบนะฮะมีน้ำเข้ามาถ้าเรือจอดก็น้ำเข้าจากปั๊มถ้าเรือวิ่งก็น้ำเป็นท่อโค้งดักน้ำเข้ามาในห้องเหยื่อเป็นเหมือนกันนะครับและมีวาล์วปิดเปิดนะครับภายในก็ถ้าน้ำเต็มก็เป็นน้ำล้นออกทางช่องระบายไปท้ายเรือนะครับโอเคเรามาว่านี่เขียงนะครับ เขียงหรือว่าโต๊ะอเนกประสงค์ความสูงก็มาตรฐานนะครับอันนี้เรายังไม่ได้เอาซุปเปอร์ลีนมาวางนะครับจริงๆเราต้องวางซุปเปอร์ลีนนะ แล้วก็มีที่เก็บของ กรรไกรเหยื่อจิกพักเหยื่อจิกมีดแล่ปลาอะไรต่างๆนะครับ มีรูระบายน้ำด้วยถ้าใช้งานนี่ก็เอาซุปเปอร์ลีนมาวางเป็นเขียงได้เลยนะครับ อันนี้ก็ที่พักคันซ้ายขวา เหมือนกันซ้ายขวาก็มีที่ เสียบกรรไกรเสียบมีดพักมีดพักกรรไกรเหยื่อจิกได้ทั้งหมดนะครับ มาดูด้านขวามือหน่อยด้านขวามือห้องนี้ก็เป็นห้อง service อีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องอะไรดูซิ อ๋ออันนี้ก็เป็นห้องที่ ส่วนใหญ่จะเป็นนี่ครับ อ่าอันนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้สายตัวนี้เป็นสายอากาศนะครับควรจะมีตกท้องช้างไว้หน่อยเผื่อน้ำเข้าจะได้ไม่ย้อนไปที่ถังน้ำมันอันนั้นก็เป็น กรองดักผงดักน้ำเข้าเครื่องยนต์นะครับสายน้ำมันนะครับ นั่งได้อันนี้แข็งแรงยืนได้เราก้าวข้ามมาเหยียบได้สบายแข็งแรงมาก นี่ก็ เรือควรจะมีตรงนี้ทุกลำนะเวลาวิ่งนะครับเวลาวิ่งเนี่ยเราก็ ยกขึ้นมาสูงๆนะแล้วก็หมุนเก็บล็อกไว้ นะครับ เป็นไฟนะเป็นไฟกลางคืนนะครับเป็นไฟวิ่งกลางคืนถ้าไม่ใช้กลางวันเราก็พับเก็บลงไป นะครับพับเก็บลงไปอย่างนี้แล้วก็ล็อก ก็ไม่เกะกะ ครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกันกับสองฝั่งนะครับ ที่เก็บของเหมือนกันสองฝั่งนะครับเอาละครับผมจะนั่งให้ดูนั่งแล้วพื้นที่ยังกว้างนะครับนั่งพิงสบายพื้นที่ยังกว้างนะครับเขียงก็ไม่เกะกะอะไรถ้าเราอยากจะนอนก็นอนได้เราจะอยากจะนั่งก็นั่งได้สามคนสองคนนี่สบายซ้ายขวานะครับแล้วก็อันนี้ นี่ก็เป็นเบาะ two in one นะครับ two in one จะนั่งไปข้างหน้านั่งพิงอย่างนี้ก็ได้ นะฮะนั่งพิงอย่างนี้ก็ได้นะครับนั่งตกปลาดูปลานะครับดู อะไรต่างๆหรือว่าจะนั่งขับเรือนั่งขับเรือแขวนมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่นั่งขับเรือขับเรือได้เลยนะครับขับเรือได้เลย นะฮะ โอเค ทีนี้สำคัญกับเบาะนี้ผมจะทำให้ดูก็คือ เหมือนกับผมเคย present ไปลำหนึ่งแล้วก็คือถอดได้นะครับ นี่ถอดได้ ถอดแล้วผมก็มาเก็บตรงนี้ก็ได้ พิงไว้ตรงไหนก่อนก็ได้นะฮะแล้วทีนี้มาดูนะฮะสมมุติว่า กล้องถอยไปอีกหน่อย เห็นไหมเห็นทั้งตัวไหม เห็นทั้งตัวป่ะ เอาแล้วนะสมมุติว่านะพอถอดเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มานั่ง นั่งแล้วก็ตกปลาพับหลังคาเสร็จตกปลาได้เลย มันไม่เหนื่อยแต่ก่อนนะถ้าไม่มีถ้าถอด ถ้าถอดตัวนี้ไม่ได้จะนั่งอย่างนี้ไม่ได้ถ้าถอดได้เราก็นั่งแบบขี่ม้าได้เลย นอนก็ได้นะครับนอน นอนนี่สบายเลยครับนี่ นอนนี่คือเอกเขนกแล้วขาพาดนี่นอนสบายหาหมอนมาหนุนคอหน่อยยิ่งสบายใหญ่เลยครับ นะครับ โอเค นะฮะ อ๋อ ข้างล่างมาดูที่มีอะไรเอ่ย นี่มาดูนะครับ ข้างล่างนี้ก็คือนี่ หัวชำระโอ้ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับยังไม่ได้แกะเลยนี่ก็หัวชำระก็คือนี้ปั๊มน้ำปั๊มออโต้นะครับปั๊มออโต้นี่ก็สายชำระนะฮะปั๊มน้ำนี่ก็ประมาณเอ่อสัก น่าจะอยู่ประมาณสักหกสิบลิตรนะครับ มีปั๊มนะครับมีกรองดักน้ำ ไม่ให้เข้าปั๊มเอ่อมีกรองดักผงไม่ให้เข้าปั๊มแล้วก็เราก็สามารถใช้ได้ทันทีสมมุติว่าเรา อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ จริงๆมันยืดได้นะครับมันยืดได้ไปหัวเรือก็ได้ไปท้ายเรือก็ได้ฉีดล้างสัมภาระทำกับข้าวทำครัวอะไรได้หมดแล้วก็เก็บในนี้นะครับใช้งานแล้วก็เก็บในนี้ นี้ก็ถือว่า แล้วก็ตรงนี้เราสามารถวางชูชีพวางอะไรได้อีกนะครับที่เป็นเบาๆนะไม่หนักอะไรมากนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ซ่อนอยู่สะดวกนะครับ เอาละครับ ก็เก็บ นะฮะอันนี้ก็ เหมือนเดิม ใส่ผม present ให้ดูนะ ถอดได้ใส่ได้ โอเคนั่นแหละ นี่นะครับอันนี้ก็คือ คอนโซลนะครับคอนโซลก็มีครบทุกอย่างนะฮะมีนี่แผงสวิตช์ไฟนะครับแล้วก็มี สวิตช์ ปั๊มน้ำท้องเรือ auto และ manual นะครับ อันนี้ก็เหลือน้อยลงทุกอย่างอยู่ที่แผงสวิตช์หมดแล้วอันนี้ก็วัดรอบนะฮะ วัดรอบ ความเร็วนี่ใช้ จี พี เอส นะครับมีเข็มทิศข้างบนก็วางของอะไรได้ก็จุกกระจิกได้นิดหน่อยนะครับคอนโซล นะวัดรอบแล้วก็เกน้ำมันครับ แบตเตอรี่อยู่ใต้นี้นะครับแบตเตอรี่สองลูก นะฮะ แบตเตอรี่อันนี้ชั้นเก็บของเก็บของตอนนี้ของของลูกค้า ก็ยัดยัด ใส่ใส่อัดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มีสวิตช์ตัดแบตแล้วก็แผงฟิวส์นะครับ พวงมาลัยก็น่ารักเป็นพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power ใช้รุ่น C Star นะครับรุ่น C Star อันนี้ก็ด้านข้างไม่รู้จะติดอะไรก็นี่แหละครับ ที่วางขวดวางแก้วได้ ก็น่ารักดี อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์เนี่ยมาใช้กับเรือได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นพลาสติกโอเคทนทานสำหรับน้ำทะเลซ้ายขวามีนะครับ นี่ โอเคนะครับ ใช้งานสะดวก บางทีนั่ง จะพักที่แก้วไม่ว่างพักตรงนี้ก็ได้กระป๋องอะไรได้นะครับ การมินก็เป็นรุ่นล่าสุด ครับ ใช้ง่ายนะครับเดี๋ยวนี้ใช้ง่าย มันมี sounder อยู่ในตัวแบ่งจอได้นะครับ นะครับนี่ถ้าผมว่าเป็น sounder แบ่งจอนะครับ จอ sounder จี พี เอส ด้วยกันนะฮะเติมทางแล้วก็มี sounder ด้วยนะครับ นี่แผนที่ blue chart นะฮะ ขยายได้นะครับ กลับมาหน้าหลักดูแล จี พี เอส อย่างเดียวก็ได้นะครับ ครับนี่แผนที่ blue chart นะ แผนที่ blue chart มีทั้งฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันนะครับ นี่เฮียช้างแมมมอสนะครับมาติดตั้งให้แล้วก็แถม หมายตกปลาที่อ่าวไทยไว้ด้วยนะครับโซนตั้งแต่ฝั่ง ด้านตะวันออกและตะวันตกนะของอ่าวไทยอ่าวกอไก่แผน หมายปลาเต็มเลยนะครับต้องขอบคุณเฮียช้างนะครับ โอเคเราก็ปิดเครื่องปิดตรงนี้ได้เลยครับปิดแช่มันก็ปิดเหมือนกัน ปิดแล้วครับ เสร็จแล้วก็ปิดนี่ เราก็มาปิดนี่อีกทีนะครับ โอเค นี่ก็เข็มทิศอันนี้ก็เป็นไฟไฟสปอตไลท์สปอตไลท์ มีสองสี ถังน้ำมันนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ถังน้ำมันนี่ ร้อยลิตรนะครับอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเป็นที่นั่งนะครับสองสามคนได้นอนได้นะครับ ป้อมก็แข็งแรง นะฮะ มีราวจับเวลาขับเรือจับด้านหน้า นะครับด้านข้าง ด้านข้างอะไรเงี้ยนะครับ เกียร์ก็ถือว่า friendly นะครับถือว่า ขับได้ยืนขับก็ได้นั่งขับก็ได้นะฮะเก้าอี้ดูแล้วสบายนะครับ เก้าอี้นั่งพิงสบายเป็นไงบ้างครับ ถือว่าเป็นเรือที่สมบูรณ์แบบอีกลำนะครับ ที่น่าเล่นนะฮะ เล่นเขื่อนก็ได้แม่น้ำก็ได้ทะเลก็ได้เป็นเรือที่น่ารักขนาดกระทัดรัด ไม่ใหญ่เกินไปลากไปไหนก็สะดวกนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ
And we'll never turn our backs again.